สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมมีเรื่องลุงข้างบ้านมาเล่าให้ฟัง เป็นบทความของพีเจราร์ด เอ็นเนชชาร์ก เราลองมาฟังดูนะครับผม ลุงข้างบ้าน อยากให้ทุกคนได้อ่าน เราย้ายมาอยู่ที่นี่ได้หลายปีแล้ว เพื่อนบ้านก็ดีมีน้ำใจ ข้างบ้านรั้วติดกัน มีคุณลุงคนหนึ่ง แกเป็นข้าราชการบำนาญ เกษียณมาหลายปีแล้ว ภรรยาแกก็เสียไปตั้งแต่เรายังไม่ได้ย้ายเข้ามา ลูกๆทั้ง3คนต่างก็แต่งงาน มีครอบครัว ไปอยู่ที่จังหวัดอื่นๆกันหมดแล้ว ลุงแกก็อยู่บ้านคนเดียวมาเกือบ10ปี เราได้รู้จักกับลุง ก็ได้เห็นน้ำใจไมตรี เป็นคนใจดีอบอุ่นน่ารัก มีโรคประจำตัวตามประสาคนแก่ ก็คือเบาหวานความดัน และเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆตามประสาตามปกติแก ด้วยความที่อยู่บ้านคนเดียว บางครั้งเจ็บป่วยก็ลำบากหน่อย เพราะไม่มีลูกหลาน คอยมาช่วยเหลือ พาไปหาหมอมั่ง พาไปทำธุระต่างๆ และถ้าป่วยหนักถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาล ก็จะช่วยโทรตามลูกๆของแกให้ ลูกๆของแกก็จะมาเยี่ยมบ้าง ไม่มาเยี่ยมมั่ง แล้วแต่โอกาส เรารู้ว่าคุณลุงแกเหงา บ่อยครั้งที่คุณลุงจะบ่นถึงคุณป้า ซึ่งเราไม่เคยเจอตัวจริง ได้เห็นแต่ในรูป เพราะท่านเสียไปหลายปีแล้ว ก่อนที่เราจะได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ เมื่อบ้านอื่นๆเขามีลูกๆมาเยี่ยม เราเห็นคุณลุงนั่งเหงาเพียงลำพัง เราก็ซื้อของขวัญของกินของใช้ บางครั้งก็เป็นพวกผลไม้มั่ง เครื่องดื่มมั่ง ไปไหว้แก ลุงแกก็ดีใจ ให้ศีลให้พรกันยกใหญ่ แล้วก็บ่นลำพึงลำพัน ถึงลูกๆน้ำตาไหลเป็นบางครา นั่งมองแต่ประตูหน้าบ้าน รอว่าเมื่อไหร่จะมีรถของลูกๆกลับมาเยี่ยมบ้าง หลายปีมานี้คุณลุงแกได้แต่รอ เราก็แค่ปลอบว่าลูกๆเขาคงจะติดธุระ วันไหนเขาว่างเขาคงจะมา ไม่ต้องคิดมากครับลุง เสียสุขภาพไปเปล่าๆ ที่หลังบ้านคุณลุงมีต้นมะม่วงพันธุ์ดีอยู่หลายต้น มีต้นหนึ่งที่ลูกโตหวานอร่อยเป็นพิเศษ เราไปช่วยลุงเก็บเป็นประจำ และคุณลุงแกก็จะแบ่งให้ทุกๆครั้ง ลุงจะคัดลูกสวยๆไปเก็บใส่กล่องดูแลเป็นพิเศษ เก็บไว้รอลูกๆ อยากให้ลูกได้กินของดีๆมั่ง หลายครั้งหลายหน เราเห็นคุณลุงรอลูกๆจนมะม่วงเน่าเสียไป ไม่รู้กี่หนต่อกี่หน หลายปีมานี้ก็ไม่มีเคยเห็นลูกๆมาเลย กลับมากินมะม่วงแต่พ่อที่พ่อบ่มไว้ แม้แต่ครั้งเดียว มีที่แปลงหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ คุณลุงบอกว่าอยากขาย ให้เราช่วยดำเนินการหน่อย เราก็เขียนป้ายติดป้ายแล้วลงประกาศให้ 5 เดือนเสร็จๆหลังจากประกาศขาย ในที่สุดก็มีผู้สนใจ และเราก็ขายได้ในที่สุดในราคา1 ล้านบาท เมื่อได้เงินมาสิ่งแรกที่คุณลุงพูดถึงคือ คิดถึงลูกๆ ถ้ารู้ว่าพ่อขายที่ได้คงจะดีใจ ลุงบอกว่าจะแบ่งเงินให้ลูกทั้ง3 คนเท่าๆกัน วันรุ่งขึ้นลุงก็มาหาเราแต่เช้า บอกว่าวันนี้ขอแรงหน่อย ช่วยพาลุงไปธนาคารที จะไปโอนเงินให้ลูก เราก็พาไป วันนั้นเป็นลูกค้ารายแรกของธนาคาร คุณลุงโอนเงินให้ลูกคนละ 300,000 บาท เมื่อกลับมาจอดรถส่งลุงหน้าบ้าน ก่อนลงจากรถ คุณลุงหยิบเงินในกระเป๋า 100,000 บาท ยื่นส่งให้บอกว่า เอ้านี่ ลุงให้ เรารีบปฏิเสธ บอกว่าไม่เป็นไรหรอกลุง ไม่ต้องให้ผมลุงเก็บไว้ใช้เถอะ ให้ลูกๆไปเกือบหมดแล้ว ลุงบอกว่าเอาไปเถอะ ลุงได้รับบำนาญทุกเดือน ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ที่แปลงนี้ที่ขายได้ก็เพราะเราต้องรับโทรศัพท์และพาคนไปดูที่หลายเดือนมานี่ ไม่รู้ขับรถไปกลับกี่รอบแล้ว และอีกอย่างตลอดเวลาที่ผ่านมา ลุงก็ได้แต่รบกวน ไม่เคยได้ให้อะไร ตอบแทนบ้างเลยพ่อหนุ่มไม่ใช่ลูก ไม่ใช่หลาน แต่ก็ยังอุตส่าห์เสียเวลาเป็นธุระจัดการเรื่องราวให้สารพัด รับไว้เถอะลุงอยากให้จริงๆ ถ้าไม่รับลุงจะเสียใจนะ เราก็ไหว้ขอบคุณครับลุง กลับมานอนคิดไตร่ตรองรู้สึกไม่สบายใจ ดึกๆจึงหยิบเงินไปหาลุงอีกรอบ แต่ลุงไม่รับคืนและยืนยันว่าตั้งใจจะให้เราจริงๆ อีก2 วันถัดมามีรถยนต์มาจอดหน้าบ้านลุง ลูก2 คน คนเล็กและคนกลาง มาเยี่ยมและทวงถามเราถึงเงิน100,000 บาท พูดจาประมาณว่าเราไปหลอกเอาเงินคนแก่ เรารีบเข้าไปในบ้านหยิบเงิน100,000 บาท เดินไปที่หน้าบ้านลุง แล้วคืนเงินให้ลุง ลุงปฏิเสธและพยายามอธิบายให้ลูกๆฟัง แต่ทั้งสองคนไม่ยอม เราจึงวางเงินไว้แล้วเดินออกมา ก่อนตะวันตกดิน ได้ยินเสียงรถขับออกไป สักพักลุงก็มาหา เล่าว่าสองคนนั้นแบ่งกันคนละ50,000 แล้วก็ลากลับไป คุณลุงกล่าวขอโทษอย่างที่สุด ลุงน้ำตาไหล บอกว่าเสียใจ ไม่คิดว่าลูกๆจะเป็นถึงขนาดนี้ ลุงบอกว่าจะเอาเงินบำนาญที่ได้รับทุกเดือนมาทยอยคืนให้จนกว่าจะครบ100,000 บาท เราก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกลุง ไม่ต้องทำอย่างนั้น อีก3 วันเกือบๆเที่ยงคืนลุงมาที่หน้าบ้าน พร้อมกับลูกชายคนโต เมื่อ3 วันที่แล้ว พ่อโทรไปเล่าเรื่องให้ฟัง พี่ชายก็ไม่สบายใจ พอดีที่ทำงาน ส่งไปสัมมนาหลายวัน ออกมาไม่ได้ พอเสร็จธุระ ลูกชายคนโตก็รีบขับรถมาหา ถึงสะดึก พี่ต้องขอโทษแทนน้องๆทั้งสองคนด้วย เสียมารยาทกันจริงๆ เดี๋ยวต้องคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวสักครั้ง อายุก็มากแล้วแต่ไม่รู้จักโต แย่จริงๆ เอาอย่างนี้ ขอเลขบัญชีธนาคารให้พี่ได้ไหม เดี๋ยวกลับไปพี่จะรีบโอนเงินมาคืนให้ ไม่ต้องหรอกครับ ไม่เป็นไร เราปฏิเสธไป วันถัดมาเมื่อลูกชายคนโตกลับไป ลุงเล่าให้ฟังด้วยความดีใจ เจ้าใหญ่มันบอกว่าวางแผนไว้แล้วอีก5 ปีจะย้ายมาทำงานที่บ้าน จะพาลูกๆพาเมียมาอยู่ที่นี่ ดูลุงเขาจะมีความปลื้มปิติดีใจเป็นอย่างยิ่ง เราสังเกตเห็นแววตาอันสดใสของลุงบ่งบอกถึงความปิติยินดีอย่างที่สุด ดีใจด้วยครับลุง ต่อไปลุงจะได้ไม่เหงาแล้ว ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เกือบ4 ปีแล้วสินะ ที่ลุงนับวันรอลูก ลูกกลับมาอยู่ด้วย เราเห็นปฏิทินที่คุณลุงขีดฆ่าวันแล้ววันเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า ปีแล้วปีเล่า และสุดท้ายลุงน่าจะอดทนรออีกนิด อีกนิดเองครับลุง ในห้อง ICU เรากับพี่ใหญ่นั่งอยู่คนละข้างเตียงคนไข้ ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต คุณลุงขยับนิ้ว เรากับพี่ใหญ่เอื้อมมือมาจับมือลุง ดวงตาค่อยๆปิดลงช้าๆช้าๆ คุณลุงจากไปด้วยอาการสงบ หลังงานศพเสร็จสิ้น ค่ำคืนนั้นพี่ใหญ่มาหาเราที่บ้าน ยื่นถุงกระดาษส่งให้บอกว่า พ่อฝากไว้ให้ พ่อกำชับไว้ตั้งแต่ก่อนตาย ว่าต้องให้เรารับไว้ ไม่งั้นพ่อจะนอนตายตาไม่หลับ เราแกะถุงเปิดดูข้างในมีซองจดหมายทั้งหมด10ซอง จ่าหน้าซองว่า คืนเงินเดือนที่1 2 และ 3 ไปจนถึงคืนเงินเดือนที่ 10 ในแต่ละซองข้างในมีธนบัตรใบละ 1,000 บาท 10 ใบ ซองสุดท้ายมีข้อความว่า ถึงหลานที่ไม่ใช่สายเลือด แต่ก็เป็นหลานที่ดีกับลุงเหลือเกิน ลุงคืนเงินให้ตามที่เคยสัญญา ขอบคุณที่ช่วยเหลือเป็นธุระให้ในทุกๆเรื่อง และเป็นเพื่อนคนแก่มาตลอด ป้ามารอลุงแล้ว ลุงต้องไปก่อนแล้วนะ อีก2วันถัดมาที่บ้านคุณลุง มีคนเข้ามาทำความสะอาด เราสังเกตเห็นปฏิทินที่คุณลุงใช้ขีดฆ่า เพื่อนับวันเวลารอลูกๆ ถูกทิ้งอยู่ในถังขยะหน้าบ้าน เดินไปที่ถังขยะหน้าบ้านลุงมองไปที่ประตู มีป้ายประกาศติดไว้ ขายบ้านด่วน เราไปเก็บปฏิทินมาทำความสะอาด นึกถึงภาพคนแก่ที่หยิบดินสอ ขีดฆ่าตัวเลขบนปฏิทิน ด้วยอาการมือสั่นเทา ลูกๆคงไม่รู้หรอกว่า ภายใต้ปฏิทินเก่าๆไร้ค่าใบนี้ มันซ่อนความห่วงใยอาลัยซ่อนความเงียบเหงาเวว้า ซ่อนความเจ็บปวดร้าวลึก ของคนแก่คนหนึ่ง ที่ต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวเพียงลำพังมานานกว่า 10 ปี เราตั้งใจจะเก็บปฏิทินนี้ไว้เพื่อเป็นที่ระลึกตลอดไป ขอให้บุญกุศลและคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง ที่คุณลุงได้สะสมมาตลอดชั่วชีวิต จงนำพาดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของคุณลุง ไปสู่สุคติในแดนอันสงบร่มเย็นชั่วนิจนิรันดร์ ขอได้รับความขอบคุณจากพี่จรัส สวัสดีครับ